สวัสดีจ้ากลับมาพบกับโลกแห่งการดูดวงเย้โอ้โห เดือนหนึ่งแต่ละคนรู้สึกว่ารักเลือดพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเดือนกุมภาเดือน2แล้วโอ้โห เดือน2นี้ก็จะมีเทศกาลของตรุษจีน ปีใหม่จีนนะคะ แล้วก็วาเลนไทน์โอ้โห มันก็จะหวานๆกันหน่อยนะคะ แล้วก็ตึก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 ใช้เงินกันเยอะด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปวาร์ปโลกของการดูดวงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง หรือปุ่มตรงนี้กดให้หมดนะคะ ปุ่มแชร์ตรงนี้ก็ต้องกดให้หมดกันด้วยนะคะ ช่วยทันทำมากินหน่อยไว้เราจับพี่จ๋า รวมถึงนะคะคเณชาพันล้านเราก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางวาร์ปให้ท่านได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่บ้านดำหรือบ้านทีทีของเราว้าสวยงาม 16,000.4 Subscribe 2 บ้านฝา 5,000 กว่า เกือบ 6,000 Subscribe และบ้านแดงตัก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 ที่ท่านเห็นนะคะโหติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมกันนะคะ สะดวกช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะคะ เพราะว่ายืนยันค่ะที่นี่ไม่มีการรับขันไม่มีการสะเดาะเคราะห์ให้ แล้วก็จะทำการเปิดวาร์ปโลกของการดูดวง โดยใช้ไพ่ยิปซีเป็นที่เล่าเรื่องนะคะ อย่าลืมติดตามกันออกไปเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ เปิดว่าต่อผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ว่าเดือนกุมภาจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีเพ่งมาที่ไพ่ในมืออาจารย์ จากนั้นท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะ ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะ แล้วการดูดวงนะคะเป็นการสุ่มเรนดอมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ก็ให้ไปเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตนะคะ เป็นสติปัญญาเป็นข้อคิดว่าเดือนกุมภานี้พฤหัสจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ตื่นเต้นเนาะแป๊บๆ2 เดือนแล้วเนาะปีนี้มังกรทองก็เร็วพอสมควรนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส ดวงประจำเดือนกุมภาดวงประจำเดือนกุมภาได้แก่เปาะโอ้ห้าไม้เท้าขัดแย้งตองแตงมาแล้วจ้า1ถ้วยอะขัดแย้งแต่ก็เริ่มต้นที่ดีวะ คิงครับทำงานทำงานทำงาน เดอะคาร์มิออตต้องเลือกอีกแล้วเพราะโอ้ควีนครับ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดี ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดี คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปเปาะ4คะแนนจ้า ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะจ๊ะที่รักจ๋าแต่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาคือเดือนของการที่คุณจะต้องมีสติสติสติ โฟกัสในการทำงาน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 และอย่าไปหลงกลเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ร้อนอารมณ์วีนอารมณ์หมอจอยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงก็เป็นได้นะคะ เพราะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคุณได้ไพ่5ไม้เท้า คือไพ่ของการขัดแย้งอารมณ์ร้อน รู้สึกว่าอะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ พูดง่ายๆอยู่กับตัวเองดีที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้ลดการแทงเอาลง หรือไม่ใช่ให้คุณไม่มีสังคมเลย แต่ให้คุณคิดวิเคราะห์ไต่ตองหรือชั่งน้ำหนักว่าเดินทางและไปหรือจะทำการสิ่งใดมันจะดีกับตัวคุณเองหรือเปล่า บางทีการที่เราขยับมากเกินไปหรือลงทุนมากเกินไปหรือรักอะไรที่มากเกินไป มันอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกณบริบทณจุดๆนั้นๆ แต่ถ้าเราลองชะลอความคิดชะลอการตัดสินใจลงมันอาจจะเป็นผลที่ดีสำหรับตัวคุณเองก็เป็นได้เพราะสัปดาห์ ทุกๆสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาพันธ์คือสัปดาห์ของการตัดสินใจ จะหยุดจะไปต่อจะไปต่อจะไปหยุดมันจะอยู่ในเลนแบบนี้เป็นอะไรที่โคตรสับสนโคตรสับสนเลยใครที่เกิดวันพฤหัสบดีรู้ว่าสับสนรู้ว่าเหนื่อยให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่านั่งสมาธิหรือว่ามีสติ มีสติก็ได้คำง่ายๆดีกว่าเนาะมีสติมีสติมีสติแล้วมีสตางค์ง่ายๆเลยค่ะมีสติแล้วมีสตางค์อะไรที่คุณจะต้องเลือกแล้วมันจะต้องเสียผลประโยชน์เสียความรู้สึกไม่ต้องเลือกชะลอดึงเกมให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเดือนมกรารู้ว่าเป็นเดือนของการที่คุณอาจจะเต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 ะตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาแล้วล่ะดูทรงนะ คุณจะเตะเตะไปแต่เฮ้ยกลับมามีสติได้แล้วอย่าเตะเตะค่ะควีนครับคือการลงทุนการลงงานการไลฟ์การโปรโมทการทำ ไตรมาสหนึ่งให้มันดีๆใครที่กำลังจะเริ่มโปรเจกต์เริ่มได้แล้วอย่าดึงเกมอย่าดึงเช้งเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่ากุมภา2เทศกาลหลักๆตรุษจีนกับวาเลนไทน์หนักอยู่นะใช้เงินหนักอยู่นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเห็นไหม Queen Cup King Cup งานคือเงินเงินคืองานแน่นอนค่ะทำงานทำงานค่ะหายใจเข้าทำงานและพยายามชะลอการซื้อของชะลอทุกๆประเภทและชีวิตคุณจะมีกับคำว่ารอยยิ้มนะจ๊ะและที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกว่าขออนุญาตทนนิดนึงเพราะจริงๆดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีที่อาจารย์ได้ดูไทม์ไลน์นะมันจะดีจริงๆคือต้องเข้าเดือนมีนาไปก่อน ไปมีนาเมษาพฤษภาถึงจะค่อยๆดีกุมภาเป็นเดือนนึงที่อาจจะเป็นเดือนของการโฟเงินคือมีมาหมดไปมีมาใช้ไปแต่การเริ่มต้นใหม่ในการใช้ชีวิตก็ถือว่าดีขึ้นเพราะว่ามันมีอะไรที่ชัดเจนให้ท่านจะต้องเลือกว่าท่านจะไปต่อหรือท่านจะพอแค่นี้แต่ทุกอย่างค่ะรู้ว่าคนเกิดวันพฤหัสทนเก่ง เหนื่อยเก่ง ยิ้มเก่ง ไม่พึ่งพาใคร บางทีก็ปากกระตรงเกินไป เหนื่อยไหมเหนื่อย แต่คุณทำได้ อดทนหน่อยนะ เป็นกำลังใจก่อนนะ อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่ามีสติ ก่อนที่จะไปนะคะสาววันพฤหัสบดี signature ในการทำบุญของท่านอย่างที่บอกว่าอารมณ์มันร้อนก็เน้นทำบุญเกี่ยวกับพวกการปล่อยปลา การทำบุญเกี่ยวกับน้ำปานะอะไรที่มันเย็นๆชืดๆก็สามารถทำได้หรือว่าอยู่กับมวลน้ำคุณก็สามารถทำได้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดบันทึกคลิปวันนี้อาจารย์ซันพี่หมอซันก็ไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย